ข่าวด่วนครับทุกคน ข่าวหลุดจากวงในนะครับ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงถ่าย MV กับแม่จินตลา วันไหน วันนี้อุ้มอิมไปสืบมาให้แล้วครับ ล่าสุดครับทุกคนข่าวหลุดจริงๆเลยนะครับ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เตรียมถ่าย MV กับจินตลาภูลลาภในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ครับทุกคน เรียกได้ว่าเร็วๆนี้นะครับ เราจะได้ชมกันแล้ว กับเพลงใหม่ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง และแม่จินตลาภูลลาภครับ ซึ่งน้ำเพชรสตูดิโอนะครับได้เผยคิวงานของตัวเองครับทุกคน ในขณะที่ทางด้านบอสโจ แล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยยังไม่ได้ปริปากนะครับว่าจะถ่ายทำ MV วันไหนนี่เอาเป็นว่าช่องนี้นะครับได้ทราบก่อนใครเลย หรือว่าบอสโจพูดแล้วว่า ไม่รู้ว่าบอสโจพูดหรือยังตอนนี้อุ้มอิมขอเป็นช่องแรกก่อนแล้วกัน ที่มานำเสนอเป็นแบบว่าข่าวหลุดวงในอะไรแบบนี้ครับทุกคน ซึ่งน้ำเพชรสตูดิโอนะครับได้ออกมาอัดคลิปวิดีโอครับ แล้วก็พูดนะครับถึงว่าพี่น้ำเพชรสตูดิโอเนี่ยจะได้เจอน้องในวันที่ 15 กุมภาพันธ์นะครับ ซึ่งถ่ายทำ MV ครับ ร่วมกับคุณจินตลาภูลลาภนั่นเองนะครับ ซึ่งเราบอกว่าตอนนี้อุ๋งอิงก็ได้บอกกับทางด้านบอสโจแล้วนะว่าตอนนี้หนูกำลังฝึกอยู่เป็นกลอนลำนะครับ แปลว่าเพลงที่น้องกำลังจะมีผลงานกับแม่จินตลาภูลลาภเนี่ยเป็นกลอนลำนั่นเองนะครับ ทุกคนเนาะสุดยอดมาก อุ๋งอิงต้องบอกว่าน้องร้องได้ทุกแนวจริง ๆ นะครับนักข่าวไปถามน้องเมื่อวานนี้นะครับเกี่ยวกับการร้อง featuring กับพี่ต่ายพรรณนิภานะครับอุ๋งอิงก็บอกว่าหนูร้องได้ทุกแนวนะครับทำเอาแฟนคลับแล้วก็ทำเอานักข่าวเมื่อวานนี้ครับทุกคนยิ้มกันไปตามๆกันครับกับความสามารถของอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงครับต้องขอชื่นชมจริงๆกับความสามารถน้องครับน้องร้องได้ทุกแนวจริงๆสำหรับอุ๋งอิงนะไม่ว่าจะเป็นอินดี้ไม่ว่าจะเป็นลำเอาเป็นว่าครบจบในคนเดียวเนี้ยในคนชื่ออุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเนี่ยทำได้ทุกอย่างจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นแสดง MV ร้องรำเต้นได้หมดความสามารถล้นนี่แหละคุณภาพของจริงนี่แหละนะครับทุกคนทำไมแฟนคลับ FC ถึงได้รักน้องนะครับไม่ใช่แค่สตอรี่ที่มาจากนักร้องที่ร้องเปิดหมวกตามตลาดนัดอย่างเดียวคุณภาพด้วยนี่แหละครับทุกคนเสียงก้องกังวานอย่างที่อุ้มอิ่มข่าวกระแสได้โพสต์คลิปวิดีโอก่อนหน้านี้กับที่มีแฟนคลับแม่ของแม่นันพี่นันนะครับทุกคนได้มาชมน้องก็เพราะว่าความสามารถน้องนี่แหละครับทุกคนเหมือนกับทางด้านคน mix เสียงเนี่ยรู้ว่า FC ฝั่งกรุงเทพมหานครเนี่ยมาชมเยอะก็เลยจัดสาวเพชรบุรีให้กับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเลยเมื่อคืนนี้นะครับถือว่า ปังมากได้แฟนคลับจากทางด้านแม่ๆของพี่นันเนี่ยมาเพิ่มด้วยสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเมื่อคืนนี้นะครับแล้วก็สำหรับอุ้มอิ่มข่าวกระแสครับทุกคนต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเอาเรื่องราวของ แม่จินตหราพูนลาภเนาะมาบอกกับทุกคนนะครับว่าเป็นที่น่าชัดแล้วว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ย ได้ feat กับแม่จินตหราพูนลาภแน่นอนครับทุกคนแล้วก็เร็วๆนี้ได้เข้าห้องอัดแน่นอน เร็วๆนี้แน่นอนเพราะอะไรเพราะว่าอีกไม่กี่วันก็จะถ่ายทำ MV แล้วเราคือจะถ่ายทำ MV ก่อนร้องไม่ได้ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็มารอส่งกำลังใจให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเข้าห้องอัดกับแม่จินตหราพูนลาภนั่นเองครับทุกคนสนับสนุนผลงานน้องกันครับถือว่าท้าทายความสามารถของอุ๋งอิ๋งครับพี่จินตหราพูนลาภเนาะกว่าจะได้คิวน้องมาก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับทุกคนเนาะก็คงจะทาบทามน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยมาก่อนใครๆแล้วไม่ใช่ว่าอุ๋งอิ๋งเพิ่งมาร้องกับแม่จินตหราในขณะที่คนอื่นร้องไปแล้วใช่ไหมครับอย่าง พี่บิวจีตน้องเพลงพิมรดาอะไรแบบเนี้ยจริงๆแล้วแม่จินตหราขอคิวอุ๋งอิ๋งมาคนแรกด้วยซ้ำแต่ว่าน้องไม่มีคิวให้เนื่องจากที่ทุกคนเห็นอยู่นะครับว่าอุ๋งอิ๋งมีงานทุกวันจริงๆนะครับ จริงๆนะทุกวันจริงๆต้องบอกแบบนี้ และ ในขณะที่อุ๋งอิ๋งจะต้องไปเข้าห้องอัดเนี่ยก็ต้องมีงานนะทุกคนไม่ใช่ว่า ว่างทั้งวันแบบนี้ไม่ใช่นะอุ๋งอิ๋งก็ต้องเข้าห้องอัดเสร็จปุ๊บ แล้วก็มาขึ้นเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงต่ออีก แบบนี้ นะครับไม่ใช่ว่าอุ๋งอิ๋งจะไปถ่ายทำ MV ปุ๊บแล้วน้องไม่มีงานนะครับน้องก็ต้องมาถ่ายมาขึ้นเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกอาจจะเป็นชุดเดิมด้วยซ้ำที่น้องไปถ่ายทำ MV อะไรแบบนี้ครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วก็รอติดตามผลงานน้องกันนะครับรอเสพผลงานน้องกันซึ่งอิ่มเนี่ย เป็นคนที่ค่อนข้างเปิดกว้างกับ อะไรใหม่ๆของอุ๋งอิ๋งนะเราอยากเห็นนะครับเราอยากเห็นอุ๋งอิ๋ง featuring กับศิลปินที่ เป็นเบอร์ต้นๆของประเทศอะซึ่งอุ๋งอิ๋งนะตอนนี้ถือว่าน้องเป็นเบอร์ต้นๆแล้วก็น้องเนี่ยถ้าน้องมาร่วมกับศิลปินเบอร์ต้นๆอย่างแม่จินตหราพูนลาภ เราก็เลยรู้สึกว่านะ เหมือนกับสมศักดิ์ศรีอ่ะ เรารู้สึกว่าสมศักดิ์ศรีกับการที่น้องได้มา feat กับแม่จินตหราพูนลาภอะไรแบบนี้ตัดในเรื่องของอะไรต่างๆออกไปกระแสสังคมอะไรต่างๆอุ้มอิ่มมองที่ผลงานมากกว่าอย่างของพี่ต่าย พันนิพากระต่ายพันนิพาเนี่ย อุ้มอิ่มค่อนข้างที่จะตัด เรื่องส่วนตัวออกไปนะครับเสพผลงานแล้วก็อุ๋งอิ๋งก็ได้พูดแล้วนะว่าอุ๋งอิ๋งก็เป็นแฟนคลับเมื่อก่อนคือก็เป็นพี่มีพี่กระต่ายเป็นไอดอลสมัยอยู่รถแห่ นะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็เรามองว่าเป็นเรื่องราวดีๆกับการเสพผลงานของน้องนะครับอย่างอุ้มอิ่มเองก็เสพผลงานจริงๆเสพผลงานแบบ เรื่องส่วนตัวแทบจะตัดออกไปเลยอะกับศิลปินท่านอื่นนะครับ นะในเรื่องภาพลักษณ์อะไรต่างๆนะครับเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเอาเป็นว่าชัวร์ๆนะครับเพราะว่าน้ำเพชรเนี่ยออกมาเปิดเผยแล้วนะครับว่าวันที่15เนี่ยถ่ายทำ MV ซึ่งน้ำเพชรเนี่ยเขาจะต้องแบบว่าล็อกคิว ล็อกคิวแบบว่าอะไรใดๆไว้นะครับ เป็นที่แน่ชัดแล้วเนาะน่าจะไม่มีการเลื่อนเพราะว่าคิวของ ทีมถ่ายทำเนี่ยก็เขาก็ค่อนข้างที่จะเหนียวแน่นเหมือนกันกับคิวงานของเขานะครับ นะก็ รอติดตามครับทุกคนรอติดตามเพราะว่าเป็นอะไรที่ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะกับจินตหราพูนลาภซึ่งไม่ใช่ว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ย น้องจะ เคลียร์คิวให้ใครได้ง่ายๆนะครับ ไม่ใช่ว่าน้องจะเคลียร์คิวให้ใครได้ง่ายๆแล้วก็ผลงานปีนี้ถือว่าแน่นมากๆ feat กับแม่จินตหราพูนลาภต่อแล้วก็มาร้องให้กับ กังนัมคลินิก นะครับแล้วก็มาร้องให้กับ อาจารย์จินนี่ภูไทย แล้วก็เป็นเพลงคู่กับพ่อโจแล้วก็ถึงจะเป็นเพลงเดี่ยวของน้องกับผู้บ่าวคนแรกนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอุ้มอยากเห็นทุกๆผลงานเลยนะครับแล้วมันเป็นอะไรที่แบบวัดอยู่อย่างหนึ่งครับทุกคนแม่จินตหราพูนลาภเนี่ยเรามองว่า feat กับใครก็ยังไม่เปรี้ยงมากก็ลองมาดูซิมาลองกับอุ๋งอิ๋งซิกับกระแสของน้องซิเอาให้แม่จินตหราพูนลาภเนี่ยอึ้งทึ่งกันไปเลยเนาะก็อะไรแบบนี้ที่เราลุ้นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ support ผลงานอุ๋งอิ๋งรอมากระจายข่าวรอมาดันให้ขึ้นหนึ่งในมาแรงกันนะครับทุกคนว่าน้องจะทุบสถิติได้ไหมกับคำว่าหนึ่งในมาแรงแล้วก็ feat กับศิลปินท่านอื่นด้วยอะไรแบบนี้นะครับก็มารอติดตามมารอลุ้นกันนะครับโอเคนะครับทุกคนก่อนจากไปคลิปนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงบ้างก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับแล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยฝากทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ